โอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ ROV นะครับจริงๆ skin นี้นะครับมันเข้าตั้งแต่วันที่ 9 แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมไม่สบายนะฮะทำให้ตอนนี้นะครับผมสบายดีแล้วก็เดี๋ยวจะมาสุ่มนะครับถึงแม้ว่าจะช้านิดหน่อยแต่ว่าแน่นอนครับว่าผมเป็นสายที่เก็บ skin นะครับผมที่เป็นการ collab นะครับแบบ Limited Time หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับอนิเมะเนี่ยทุกตัวนะครับใน ROV นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในครั้งนี้นะครับจะเป็นของ นางเอกนะครับเซเลอร์มูนแน่นอนหัวเหลืองนะครับอันนี้นี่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  นี่เลยครับทุกคน แน่นอนในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับซึ่งมันเป็น skin ของเตี่ยวเซียนเตี่ยวชันนะครับเตี่ยวเซียนนะเตี่ยวนั่นแหละเรียกอย่างนี้แล้วกันเป็น skin อนิเมะนะครับอีกหนึ่ง skin นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยรู้สึกเหมือนจะสามารถเล่นฟรีได้ด้วยนะครับแบบเล่นฟรีไปแบบว่าค้นหาฟรีเนี่ยมันมีอยู่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงนะเดี๋ยวขออนุญาตมันมีบัตรอยู่อ่ะผมได้จากกิจกรรมอ่ะ3อันนะครับค้นหาฟรีผมขอดูก่อน แต่ว่าด้านขวามีส่วนลดครั้งแรกอยู่นะครับลดต้องเยอะผมขอกดด้านขวาก่อนแล้วกันผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะมีส่ง skin ให้เพื่อนด้วยนะครับถ้าคุณได้เซเลอร์มูนนะครับเอาอันนี้ก็จะคล้ายกับตัวของ ไอ้นั่นปะโอเคผมขอกดไปเลยคล้ายๆกับไอ้ทัตสึมากินะครับที่มันสามารถเอาไปให้เพื่อนได้นะครับ มาดูกันครับเริ่มที่ 3,000 กว่าคูปองนะครับ โอเค อันนี้คือได้อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนจะเป็น emote นะครับเหมือนจะเป็น emote โอเคเราต้องสุ่มไปเรื่อยๆเหรอโอ้โห แพงกันนะเนี่ย การันตีในอีก25การ์ดก็คือการันตี1ใบเหรอขอเอานี้ก่อนค้นก่อนค้นหาก่อน โอ้อันนี้ไม่เอานะครับ <coughs> นี่อะไรโอเคเป็นเหมือน emote นะครับ กดไป โอเค
I will stop at nothing.
เดี๋ยว stop at nothing อะไรวะผมมาสุ่มเซเลอร์มูน โอเค หาการ์ด5ใบนะครับเพื่อที่จะได้เซเลอร์มูนนะครับแล้วก็ยังไม่มีการ์ดเลยสักใบนะครับโอเคเรามาต่อเลย ต้องแพงแน่ๆครับโอ้โห ผมจะโดนเท่าไหร่วะเนี่ยผมจะโดนเท่าไหร่แล้วของที่เราได้ไปนี่คือยังไงอ่ะโอ้ยังไม่มีเลยนะฮะโอเคไป ผมจะดวงดีหรือเปล่า โอ้โห เกลือทั้งนั้นเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เริ่มอันนี้ผมเติมไป 3,000 นะครับโอเคได้การ์ดมาแล้ว1ใบ โอเคการ์ด1ใบนะครับ อ่ะดูสิเปิดก็น่าจะเปิดเลยปะ ได้เป็นเหมือนจะเป็นอะไรนะไอ้ที่เป็นเหมือนประกาศนะครับเวลาเราฆ่าได้นะครับอันนี้เราได้มาเอากดยืนยันกดไปเลยครับ 30% ยังไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรต่อครับ รัวๆรัวๆได้การ์ดเถอะไม่ได้ มีโอกาสที่เราจะได้เป็นเซเลอร์มูนเลยนะครับ ผมไม่ได้การ์ดจริงเหรอโคตรเกลือเลยเนี่ย อันนี้คือดวงล้วนๆครับโอเคได้การ์ดครับเรามาเปิดการ์ดกันดีกว่า ได้เป็นปุ่มกดนะครับผม ปุ่มกดนะครับอะไรวะเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็น skin effect นะเอฟเฟกต์โอ้โห แต่คือแน่นอนครับว่าผมอะกะจะมาเหมามันอยู่แล้วเพราะผมอยากได้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาเลยนะครับ ก็คือจะเติมเหมานั่นแหละ โอ้โห ค้นหาต่อเรื่อยๆครับ โอ้โหไม่ได้ ในได้รับรางวัลครบ100ชิ้นกรุณาไปที่เล่นฟรีเพื่อ เล่นฟรีอ๋อเล่นฟรีนี่เหรอ อ๋อ โอเค เลือกอัตโนมัติเลยครับแล้วก็ เลือกเล่นฟรีไปเลย <coughs> อ้าวได้การ์ดโอ้โหอันนี้ถือว่าดีครับ น่าจะเป็นกล่องนั่นไงผมว่าแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวดูซิว่าเราได้กล่องใช่ไหมอันนี้คือกล่องมันจะไปอยู่ในนู้นเลยใช่ไหมผมว่ากล่องมันน่าจะเข้าไปที่คลังเราเลยนะโอเคก็เป็นว่าเลือกอัตโนมัติแล้วสุ่ม10ครั้งไปเลยเพราะผมไม่ได้ต้องการอะไรพวกนี้นะครับ โอเคไม่ได้นะครับ แล้วก็เลือกอัตโนมัติส่ง10ครั้งไป ได้การ์ดเถอะ ไม่ได้นะครับ เอ้ยกดผิดไปกด1ครั้งเฉย ช่างมันไม่เป็นไรครับเรากด10ครั้ง โอ้ไม่ได้อีกเล่นฟรี ได้อีกไหม ได้6ครั้งโอเคเอา6ครั้งแรก วืมโอเค ได้การ์ดมาครับก็ แน่นอนครับว่าเมา <laughs> ได้2ครั้งเหรอ2ครั้งก็2ครั้ง โอเคเป็นว่าเราต้องสุ่มต่อนะครับอีก1ใบนะครับอันนี้ผมเติมไป 3,000 นะ ขอ 3,000 บาทได้เลยได้ไหมอะแบบว่าไม่ต้องมาไอ้นี่แล้วอะ โอ้ไม่น่านะน่าจะยากมากครับถ้าได้นี่ก็คือจบเลย ไม่ได้ครับทุกคน เอ้า 3,000 ได้เลยเหรอ <laughs> โอเคผมเติมไป 3,000 นะครับ 3,000 บาทเลยนะโอเคได้เลยครับได้เซเลอร์มูนเลย โอ้โห แคปหน้าจอครับเรียบร้อยครับก็คือครบแล้วนะเราได้ครบแล้วสมมติเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับเราสามารถที่จะเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนได้นะครับซึ่งผมจะขอไม่เล่นแล้วกันนะครับเพราะผมไม่มีคูปองไม่มีอะไรแล้วนะครับของมาอยู่ในนี้ แต่ว่า skin นี้น่าจะเข้าเลยนะแต่ของอยู่ในคลังนะครับเรากดเลยนะครับกดใช้ไปเลยนะครับนี่คือ เอฟเฟกต์นะครับ อย่าขายนะเปิดมาครับจะได้เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ อันนี้จะได้เป็นกรอบนะครับผมแล้วก็ emote นี่ เป็นรูปภาพแล้วก็ emote นะครับรูปภาพและ emote ใช้ถูกต้อง อันนี้จะเป็นปุ่มกด นี่ฮะ นี่ครับเป็นปุ่มกดนะครับแล้วก็ อันนี้ emote นี้ผมใช้ไปเลยแล้วกันเพราะมันถาวรนะ โอเคแล้วก็อันนี้ผมก็จะใช้ไปเลย มันถาวร นะครับ นี่ก็ใช้ไปเลยถาวร เซอร์ โอเคต่อมาก็อันนี้เลยประกาศ เราก็ต้อง ใช้นะครับอย่าขายนะครับประกาศนี้ของดี ของดีโอเคผมได้มาแล้วนะอ๋อผมต้องมากดรับ skin มันด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยกดรับนะครับต้องกดรับมันด้วยนะครับไม่งั้นไม่ได้โอ้โห
また流れ星。
ผมก็ว่าอยู่มันหายไปไหน <coughs> เนี่ยครับมาแล้วเซเลอร์มูน เมคอัพ ชิง เรียบร้อยครับเซเลอร์มูนของเตี้ยวแชง แคปไว้เลยครับ ได้กรอบด้วยนะฮะ
未来はやってくる。
ได้กรอบครับ โอเค เรียบร้อยช่างมัน ผมได้มาแล้วเดี๋ยวขอดูซิว่าเป็นยังไงเฮ้ย นี
また流れ星。
่ อันนี้เป็นรู้สึกเป็นภาค The Movie นะ นี่ครับนี่คือรูปนะฮะ โอเค สุดยอดเดี๋ยวไปดูครับว่า มันจะเป็นยังไงแต่ก่อนไปดูเดี๋ยวผมให้ดูเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์นะครับ ค่าแล้วเป็นนาฬิกานะฮะอันนี้เท่าที่ผมดูมานะครับเมื่อกี้นี่อันนี้ครับ มีอันนี้กับอันนี้นะ โอเคที่เพิ่มเข้ามานะครับโอเคไปดูกันว่าเตี๋ยวเรานั้นจะเป็นยังไงครับ
必ず私たちの未来はやってくる。
ราคา 3,000 ใส่เรียบร้อยครับ ใส่เรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าแอนิเมชันเปิดตัวอลังมาก <coughs> มาดูว่ามันสวยกว่าอลิสหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบสีชมพูนะอลิสมันก็น่าจะสวยกว่าหรือเปล่ามาดูกันครับผมก็จะเอาเป็นกล้องใกล้นะฮะโอเคใกล้แล้วนะนี่ครับเวลา passive มานะ
場所だわ。
มีดวงจันทร์ขึ้นนะครับ โหแต่กรอบมันเหลืองแบบ เหลืองมาก ดูดิ มันออกจะมันก็น่ารักนะมันมูนมูนอ่ะนะครับมันมูนนะฮะ มาที่ skill หนึ่งครับ auto ดีกว่า auto เป็นดาวนะฮะ
行くわ。
โอเคแอนิเมชันยืนก็แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวยืนอีกรอบนึง โอ้โหฟุ้งฟิงมากคือแบบว่า เดี๋ยวตีคน นี่ฮะ โอเค skill หนึ่งก็
諦めるわけにはいかない。
แต่เอฟเฟกต์มันสวยกว่าที่คิดแฮะ
許せない。
ก็สวยอยู่นะ แต่มัน มีดวงดาวว่าเอ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ skill สองครับ แข็งเป็นสีฟ้านะครับ แข็ง <coughs> เป็นสีฟ้าแต่ว่า
元通りにしてみせる。私は諦めない。全て元通りにしてみせる。
มันหมุนคาถาปะโอเคเราเก็บรายละเอียดอยู่
にしてみせる。諦めるわけにはいかない。
โอเคเก็บรายละเอียดอยู่
みんなはどこなの？
โอเคนี่คือ skill สองนะครับ ก็แบบนี้ ต่อมา skill ulti ครับผม โอ้โห อันนี้ค่อนข้าง
仲間を失うのは嫌だから。
ก็สวยนะเสียงดีครับเสียงดี เดี๋ยวต้องเอียงข้างหน่อย
私に力を貸して。もう仲間を失うのは嫌だから。
ก็ดีครับดีดีดีส่วนปุ่มกดเนี่ยผมชอบมากเลยอ่ะคือไม่มันน่าจะใส่กับหลายๆตัวได้แต่ว่าในอนาคตอ่ะมีแน่นอนนะไอ้พวกเป็นแบบเนี้ย ไอ้พวกแบบกรอบพวกเนี้ยมันน่าจะมาทำมานะครับแล้วก็จะมีแบบบางอันที่แบบว่าเป็น pay to win หน่อยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวรอดูไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ถ้าวาร์ปก็มีนะฮะ
大丈夫。もう泣かないわ。
มีปีกนะครับแล้วก็ โอ้สวยอ่ะ
この戦いに勝ち残るしかない。
ใช้ได้เลยสวยสวยกว่าที่คิดเยอะครับ
許せない。
ถ้าอลิสกันนี่ผมว่าอันนี้น่าจะสวยกว่านะสวยกว่าอันติแล้วแหละ
どうか私に力を貸して。
มันฟุ้งฟิ้งมากครับมีดวงดาวเยอะมากก็สมอยู่นะครับ3,000อันนี้นะครับแอนิเมชันก็ดีนะฮะทุกคนต้องไปเห็นคิริโตะเว้ยไอคิริโตะ ใน skin แรกเลยที่มัน collab แรกๆเลยคือมือของคิริโตะเป็นสีขาวผมโคตรงงเลยทั้งที่คิริโตะ skin นั้นใส่ถุงมือครับแต่ในเกมมันมือขาวแบบมันควรจะปรับมากๆเลยผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะปรับหรือเปล่านะไม่รู้ว่าเขาจะไปแก้หรือเปล่า skin นั้นนะครับแต่ก็นี่แหละครับผมนี่คือเซเลอร์มูนนะครับผมเดี๋ยวผมจะฆ่าให้ตายแล้วกันนะ <coughs> ประกาศก็ เรียกได้ว่าดูนะดูนะทุกคน ประกาศนะ นี่ก็จะเป็น skin เซเลอร์มูนแล้วก็มีดาวขีด ภาคญี่ปุ่นดีนะครับดีก็ถือว่า 3,000 ไม่เจ็บมากนะครับไม่เหมือนทัตสึมากิที่ผมเสียไป 4,500 กับทันจิโร่กับหลายๆตัวนะครับผมในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับในคลิปวิดีโอต่อไปก็ถ้าเป็น collab อะไรเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้แล้วกันนะครับผมขออภัยที่ช้าด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ